สวัสดีค่ะ อิ่มก็ไม่ได้มาทำคลิปนานแล้วนะคะ เพราะว่า เหมือนมันไม่มีความอยากใช้เสียงนะคะ แม้กระทั่งเอ่อ คลิปพระเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ได้ลงคลิป ขายพระมานานเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เสียงเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่กับความคิดตัวเองค่อนข้างมากแล้ว ก็เลยไม่อยากจะใช้เสียงในการพูดคุย ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็สมมติถ้าอย่างไปซื้อของเนี่ยก็คือคุยกับแม่ค้าพ่อค้าแล้วก็คือแค่นั้นจบอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับความคิดตัวเองนะคะ คือสังเกตตั้งแต่ว่า ตั้งแต่เรา Awakening มานะคะ แล้วบางทีอ่ะงงเสียงตัวเองเหมือนกัน คุยกับชาวบ้านเนี่ย เสียงเราเหมือนออกไมโครโฟนมากเลย <laughs> ตกจนตกใจเสียงตัวเองอ่ะ มันก้องมากเลยนะคะ คือเสียงมันดังแล้วมันก็ก้องมากเลย เราก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ หรือ หรือ หรือเกิดอะไรขึ้นกับ เสียงเราอะไรเงี้ยนะคะ มันเหมือนใช้ไมโครโฟนอะ คือพอดีวันนั้นไปซื้อชามุกนะคะ แล้วก็อิ่มก็คุยกับแม่ค้า แล้วพอเสียงเหมือนกับ ออกลำโพงเงี้ย อิ่มก็เลยตกใจเสียงตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมเสียงเรามันดังได้ขนาดนั้นวะอะไรเงี้ย เออ มันอาจจะเกี่ยวด้วยกับการที่เรานะคะ คิด คิดเป็นคนใช้ความคิดมากกว่าการพูดคุย แล้วทีเนี้ยเราจะเลยไม่รู้ว่าวอลลุ่มเราในการคุยกับมนุษย์ปกติตอนเนี้ย มันอยู่ในวอลลุ่มไหนไง แต่ถ้าคนที่คุยตลอดเวลาคุยตลอดเวลาก็อาจจะอีกแบบนะคะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่อิ่มเคยเล่าว่าหูข้างซ้ายอิ่มไม่ค่อยดีแต่ อิ่มสังเกตว่าตั้งแต่ Awakening มาเนี่ยหูข้างซ้ายมันได้ยินเสียงชัดขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ เอ่อ มัน มันมีการ Awakening เกิดขึ้นมาหรือว่าเพราะเรากินวิตามินมาเกินครึ่งปีปีนะคะ ก็อย่างที่อิ่มโพสต์ โพสต์ในโซเชียลของอิ่มได้อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น ไลน์ เฟซ ไอ จี ว่าอิ่มกินวิตามินตัวอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีส่วนช่วยฟื้นฟูหรือเปล่า มันทำให้หูซ้ายที่อิ่มเคย อิ่มเคยเป็นหูดับเลยนะคะ เป็นหูดับ จากเส้นประสาทอัก อ่า เสื่อมฉับพลันนะคะ ด้านซ้าย ไม่ใช่หูดับที่เกิดมาจากการกินหมูดิบแล้ว เอ่อ ติด อ่า ไวรัสนะคะ เอ่อ ไวรัสหรือแบคทีเรียจำไม่ได้นะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ คนละ คนละอัน วันนี้ก็เลยมาคุยเฉยๆนะคะ เพื่อเป็นการเทสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอิมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปพระนะคะ ขายพระนะคะ แต่ทีเนี้ยที่ผ่านมาก็มันก็ยังไม่มีเหมือนกับว่า เหมือนกับไม่อยากใช้เสียงอะค่ะ เหมือนอยาก โทรจิตอะไรเงี้ย อืม คิดใช้ความคิดเยอะ จนเราเข้าใจว่าพวกที่มันแบบ พวกคนที่อยู่กับ อะไรนะ ปลีกวิเวกหรือสันโดษหรือพวกที่มันอยู่ กับธรรมะหรือปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครแล้วไง เพราะมันจะใช้ความคิดเยอะแล้วเหมือนกับเหมือนกับว่าการใช้โทรโทรจิตจะง่ายด้วยเพราะว่าอิมสังเกตว่าเวลาไปไหนนะบางทีแบบ กูไม่ต้องคุยอะไรอะ แต่เหมือนเหมือนอีกฝ่ายนึงอะคือคนทั่วไปเนี่ยแหละเหมือนกับเขารู้ความคิดเราเหมือนกับแบบเขารู้เขาก็จะหันมามองเหมือนกับถามว่าเราต้องการ จะสั่งหรือจะเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยเออหรือแบบบางทีไม่ต้องพูดอะไรแต่แบบเขาก็ให้การช่วยเหลือในสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโทรจิตกูแรงขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ใช้วิจารณญาณนะก็มาเล่าให้ฟังนะคะอืม ก็เรื่องของการ Awakening หรือการตื่นในระดับของเอ่อการตื่นแบบ Star Seed เลยนะอันเนี้ยก็คนก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าอิ่มโพสต์ใน ไลน์ ส่วนตัวนะคะในเฟซใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะคนที่ติดตามก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอิ่มทำให้ไกด์ไกด์ให้เลยนะคะทำเป็นวิทยาทานนะคะไม่ได้ไม่ได้มาเก็บเงินเก็บทองกับส่วนนี้นะคะมันเป็นการไกด์ให้ว่าประสบการณ์ที่อิ่มเจอเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องปัจจตังเนี่ยแต่มันมี pattern ของมันนะกับก่อนการตื่นของ Star Seed มันจะมี pattern ของมันซึ่งมันจะเหมือนกันเลยเออ เราก็ observe ก่อนนะ observe ก็คือสังเกตการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรก่อนไงเพราะว่าเราก็ไม่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยเงี้ย มันไม่มันไม่เคยรู้เรื่องอะ แล้วอยู่ๆมันก็รู้แล้วมันก็ตื่นเลยอะไรเงี้ย อิมก็เลยบอกเออจะบอกตรงนี้ว่าจริงๆแล้วการตื่นเนี่ยบางทีของ Star Seed หรือ Light Worker หรือ Twin Flame เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการตื่นแบบไทม์ไลน์นะคะก็คือมันจะมีไทม์ไลน์การตื่นของมัน ถึงเวลาไทม์ไลน์เนี่ยมันจะตื่นมันจะถูกปลุกขึ้นตื่นพอตื่นปุ๊บนะคะข้อมูลมันจะดาวน์โหลดจาก Higher Self เราแล้วก็ดาวน์โหลดจากจักรวาลเข้ามาเองเลยนะคะบางทีทุกวันนี้ก็คือนอนเล่นๆนอนอะไรอยู่ๆก็ข้อมูลก็ดาวน์โหลดเข้ามาให้เราเลยแต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าร่างกายเราบางที เอ่อมันจะเหมือนตัวเราจะจิตวิญญาณเราจะระเบิดออกมาจากร่างอะ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพลังงาน Higher Self ของเราอะ่ะซึ่งก็คืออวตารนั่นเองนะคะ มันอยู่ใน dimension สูงมันเป็นพลังงานที่มหาศาลมากเกินกว่าสติปัญญามนุษย์ทั่วไปจะคาดคิดว่ามันพลังงานมันมหาศาลขนาดไหนไงแล้วมันต้องมาอวตารเข้ามาอยู่ในตัวเล็กกระจิ๋วเนี่ยร่างกายเล็กกระจิ๋วเนี่ยขนาดว่าจักรวาลเขาก็ช่วยอัปเกรดตลอดแล้วนะ อันนี้ต้องย้ำว่ามันเป็นเรื่องของวิจารณญาณนะคะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่อิ่มพบเจอเองกับเรื่องพวกนี้เพราะตอนแรกๆก็ไม่ ถ้าเป็นทั่วไปไม่ไม่พบเจอกับตัวเองก็คงจะคิดว่า มันเรื่องอะไรวะมันนิยายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นอย่างนั้นแต่พอพบเจอประสบการณ์นี้กับตัวเองแล้วก็ไปรื้อเรื่องราวเก่าๆหรือไดอารี่หรืออะไรที่ผ่านมาก็รู้ว่าเออตัวเองคือใครอย่างเงี้ยนะคะจากที่เราถามตัวเองมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กเล็กว่า Who am I ฉันเป็นใครเงี้ยแล้วเราก็จะเขียนไว้ในไดอารี่ตลอด แล้วทุกคนที่เห็นอิ่มในโซเชียลมาตลอดสิบกว่าปีก็จะเห็นว่า เออเห็นอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรกับอิ่มอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะก็อิ่มก็เล่าไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเล่าในพื้นที่เอ่อไลน์พื้นที่โซเชียลซึ่งเป็นส่วนตัวแบบนั้นไม่ได้เอามาลง YouTube เลย เพราะว่า YouTube มันเป็นสาธารณะมาก มันจะดักอีพวกที่มาแอบส่องแล้วไปหลอกชาวบ้านไม่ได้ แต่พอถ้าเราไปไว้ในพื้นที่ส่วนตัว เราก็จะรู้เลยว่าข้อมูลเราไปอยู่ไหนอยู่ไหน คือตรงเนี้ยอิ่มจะบอกเสมอว่าอิ่มเป็นคนที่ทำพวกนี้เป็นวิทยาทานอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้หวง เราแบ่งปันความรู้คนที่เห็นอิ่มในโซเชียลมาตลอดสิบกว่าปีรู้อยู่แล้วนะคะ วัตถุประสงค์อิ่ม แต่มันจะมีพวกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นมิจฉาชีพหลอกชาวบ้านเนี่ย มันก็จะ ก๊อปเอาข้อมูลดีๆของเราแล้วไปอ้างว่าเป็นของตัวเองแล้วไปหลอกคนอื่นเนี่ยค่ะ อันนี้หนึ่งแล้วนะ สองก็จะมีอีพวกที่แบบ ไม่ชอบเรา อิจฉาเรา เกลียดเราอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ตามเราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับเราเลยนะคะ ตามเกาะตามส่องเห็นอะไรดีๆของเราก็ก๊อปไปใช้แต่นินทาเราด่าเราแซะเราตามบูลลี่เรา มันมีแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่อิ่มเจอตลอดในตั้งแต่เล่นโซเชียลไง อืม วันนี้ผมไม่โอเคนะคะ คือสระผมแต่ว่าอากาศผมสังเกตว่าผมมันจะขึ้นอยู่กับอากาศนะ วันนี้อากาศมันแบบชื้นๆฝนๆอ่ะ ผมเป็นทรงอย่างนี้เลย เนี่ย แต่บางวันจะเห็นแบบอิ่มเซลฟี่แล้วแบบเหมือนผมมันฟูอ่ะ อันนั้นก็คืออากาศมันจะแห้งเย็นสบายนะ มันผมมันจะฟูสวยอะไรเงี้ยค่ะ อืม คือ Awakening อ่ะ มันเป็นยุคของมันนะคะ ตอนนี้แล้วก็ คนหมู่มากอ่ะ จะบอกว่าทุกคนเลยก็ไม่เชิงนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคนหมู่มากอ่ะ จะมีการตื่นรู้ตรงนี้เนื่องจากว่าจักรวาลมันก็ อัปเกรด ดี เอ็น เอ พวกเราอยู่แล้วไง อย่างที่อิ่มเล่าก็คือว่าจริงๆแล้วอย่าง เอ่อ เรื่อง higher self หรืออวตารเราเนี่ยนะ ต้องใช้คำว่าอวตารมันจะชัดเจนเลยนะคะ higher self ก็คืออวตารของเรา คือเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูง จะเรียกว่า angel ก็ได้ alien ก็ได้นะคะ ที่อยู่ใน dimension หรือมิติที่สูง คำว่ามิติในที่นี้คือใช้คำว่า dimension นะคะ ไม่ใช่มิติที่เป็น matrix นะ เพราะว่าภาษาไทยอ่ะ คำว่ามิติอ่ะ มันทำให้เราจินตนาการได้หลายแบบเลย จินตนาการเทียบกับคำว่า matrix ก็ได้ หรือจินตนาการเทียบกับเอ dimension ก็ได้ ซึ่ง matrix อ่ะ คนตอนนี้พวกที่ใช้คำว่าจิตจักรวาลเนี่ย เขาจะใช้คำว่าโฮโลแกรม จริงๆมันก็คือสิ่งที่คล้ายกัน แต่ matrix มันก็คืออย่างเงี้ย เราสามารถจับต้องได้นู่นนั่นนี่ มันไม่ใช่มองแบบเห็นได้แค่ตาหรือด้วยภาพไง เพราะคำว่าโฮโลแกรมตอนเนี้ยที่เราใช้ ในโลก สาม ดี มันก็เป็นลักษณะเห็นไหม เทคโนโลยีโฮโลแกรมก็คือยังจะเห็นแค่ภาพ แต่ยังไม่ได้สามารถจับต้องได้เป็น ทรี ดี แบบนี้ค่ะ แต่เมทริกอะเราสามารถที่จะจับต้องได้เป็น ทรี ดี อย่างนี้ไง เออ อันนี้อธิบายอย่างนี้แล้วนะ สิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่อยู่ใน dimension สูงๆ และอิ่มต้องย้ำตรงนี้วงเล็บว่าโปรดใช้วิจารณญาณ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ให้เราเห็นแบบฟันธงได้เลย มันเป็นแบบเรื่องที่ปัจเจกปัจจตัง แต่ว่ามันก็มี pattern ของมันเกิดขึ้นจริงๆกับเรา และคนที่เป็น Star Seed เหมือนกันกับเราไง เราก็เลยต้องมาเล่าให้ฟัง เผื่อใครที่มีประสบการณ์คล้ายกันจะได้รู้ว่า อ๋อ คุณคือ Star Seed เหมือนเรานะ อะไรเงี้ยค่ะ Higher Self ก็คือสิ่งมีชีวิตประเภทที่คนโบราณเรียกว่า Angel หรือเทวดานะคะ แต่คนยุคสมัยใหม่เรียกว่าเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแหละ ซึ่งอยู่ในมิติที่สูงหรือ dimension สูงนะคะ คำว่า dimension ก็ไปค้นดูในเรื่องของฟิสิกส์ก็ได้นะคะ ฟิสิกส์ควอนตัมนะคะ ว่า dimension คืออะไรนะคะ ก็เทียบความใกล้เคียงแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังไม่ไม่มีข้อมูลที่ออกมาแบบเป๊ะๆๆหรอกณเวลานี้นะคะ แต่ในอนาคตอ่ะ ข้อมูลมันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะมันมีเทคโนโลยีสูงขึ้นที่จะไปสามารถพิสูจน์เรื่องพวกนี้ได้เห็นเป็นประจักษ์ทั้ง หูตาจมูกลิ้นกายนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มันยังสัมผัสได้ด้วยใจไง เออ แล้วมันก็ยังจะเป็นประสบการณ์แบบปัจเจกปัจจตัง ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันอยู่เนี่ยค่ะ แต่มันก็มี pattern จริงๆนะ เพราะว่ามันมี pattern จริงแล้วก็เจอกับตัวจริงๆนะคะ เออ Higher Self เราคืออยู่ใน dimension สูง แล้วเขาแบ่งพลังงานนะคะ ไม่ใช่มาทั้งตัวมาทั้งตัวไม่ได้ค่ะระเบิดค่ะ ดาวโลกก็ระเบิด เพราะพลังงานมันมหาศาล เนี่ยแล้วมันต้องมาอัดอยู่ในเนี่ยมันแบ่งพลังงานจิตวิญญาณมาอัดอยู่ในร่าง แล้วร่างเรากระจิ๋วหรือเล็กกว่ามดอ่ะ คือเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน dimension สูงแล้วเราเราเล็กจิ๋วกว่ามด เราอาจจะเทียบได้กับจุลินทรีย์ก็ได้นะคะ ที่คุณกำลังส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วเห็นจุลินทรีย์อันนั้นอาจจะตัวเรา อาจจะตัวเราเป็นจุลินทรีย์และไอ้คนที่กำลังส่องกล้องเราอยู่อีพวกที่อยู่ใน dimension สูงๆทั้งหลายนะคะ เพราะว่าพลังงานมันมหาศาลจริงๆนะคะ พอมันเอามาอัดในร่าง ซึ่งขนาดว่ามันแบ่งพลังงานมากระจิ๊ดนึงมาอัดในร่างกระจิ๋วหลิวเนี่ยแล้วร่างกายเรายังจะรับไม่ไหว ดังนั้นหน้าที่ของจักรวาลที่เขาให้ข้อมูลมาตลอดถ้าสังเกตนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับทางด้านนี้เขาก็จะบอกว่าอาจักรวาลทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อัปเกรด ดี เอ็น เอ หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะเออเพราะว่าเราอยู่ในโลกเสมือนนะคะ เป็น simulator นะคะ เป็นโลกมายาหรือเป็นเพียงโปรแกรมเท่านั้นนะคะอืมสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้นะ ส่วนไอ้เรื่อง dimension อะไรพวกนี้อิ่ม ก็จะเขียนสังเกตว่าอิ่มก็จะเขียนเพราะว่าเวลาอิ่มเขียนนะคือเป็นการส่งต่อข้อมูลก็คือดาวน์โหลดข้อมูล จาก Higher Self แล้วก็จักรวาลปุ๊บอิ่มก็จะพิมพ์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 แล้วอิ่มจะใช้ความคิดและการพิมพ์ มันมันลิงก์กันมันง่ายแล้วมันเร็วกว่าการที่อิ่มมาทำคลิปนะคะเพราะบางทีการทำคลิปอย่างเงี้ยข้อจำกัดมันก็มีอย่างออกสู่สาธารณะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีหนึ่ง คนไม่เชื่อ สอง คนที่เอ่ออาจจะเชื่อแต่ว่า มันก็จะมีเชื่อแบบว่าเชื่อแล้วกูจะขโมยไป <laughs> ขโมยไปใช้หลอกชาวบ้านก็มีไงกับคนที่เชื่อแล้วเอาไป เอ่อดูดูจิตตัวเองอะดูจิตตัวเองดูชีวิตตัวเองแล้วก็อ๋อถึงถึงบางอ้อว่าอ๋อ กูกำลังตื่นรู้นะแล้วกูคือใครอะไรเงี้ยมันมันก็มีแบบนั้นไงเอ่อแต่เอาเป็นว่าการนำสู่สาธารณะอย่างเงี้ยโดยที่ข้อมูลมันยังไม่ได้มีการประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์เลยนะมันค่อนข้างที่จะ เสี่ยงที่จะมีปัญหานะคะดังนั้นอิ่มก็จะพูดในแง่แบบว่าให้ฟัง ลักษณะที่อิ่มเล่าเนี่ยนะคะในเชิงปรัชญาดีกว่านะคะแต่ว่า ถ้าคุณตื่นตื่น และมีลักษณะที่คล้ายกับอิ่มอ่ะก็ให้ระลึกว่าโอเคกูตื่นแล้วนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันคือยุค Awakening นะคะเออมันก็จะตื่นกันหมู่มวลหมู่มากก็จะตื่นกันนอกจากพวกเอ่อ จริงๆเขาก็อัปเกรดตั้งแต่จักรวาลก็อัปเกรดตั้งแต่ dimension ต่ำหรือพลังงานลบนะเพื่อให้ วิวัฒนาการสูงขึ้นนะคะมันเป็นการวิวัฒนาการทั้งจิตวิญญาณและวิวัฒนาการทั้งร่างร่างนะคะร่างกายนะคะคือทุกสรรพสิ่งนะคะคือไม่ใช่แค่มนุษย์เรานะคะแต่สัตว์จุลินทรีย์หรือ พวก พวกที่เป็น เปรตอสุรกายหรือเงี้ยมันก็จะถูกอัปเกรดแต่มันอยู่ที่ จิตวิญญาณหรือข้างในของเขาเองว่าเขาจะยอมรับตรงนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่า จิตวิญญาณเรามันมี free will แต่กายภาพอ่ะมันไม่มี free will หรอกกายภาพไม่มี free will แต่จักรวาลเขาก็มาช่วยแล้วเพราะว่ามันเป็นไทม์ไลน์ของการวิวัฒนาการทุกสรรพสิ่งนะคะเออทุกสรรพสิ่งเลยดังนั้นการวิวัฒนาการเราก็จะเห็นเอ่อสิ่งต่างๆอย่างเช่น มหาภัยพิบัตินู่นนั่นนี่ให้มองเป็นเรื่องปกติของดวงดาวต่างๆเพราะว่ามันวิวัฒน์กันมาวิวัฒน์กันมามันก็เป็นเอ่อไตรลักษณ์นะคะก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปช่วงที่มันกำลังตั้งอยู่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราเห็นเนาะเอาดูตัวเรามันก็มีการเกิดแก่เจ็บตายก็ปกตินะคะให้มองเป็นเรื่องปกติว่ามันจะต้องมีการล้างนะคะล้างมีการทำลายแล้วก็มีการสร้างใหม่ เราก็จะเห็นว่าอุ้ยที่นั่นที่นี่ก็ดูแบบธรรมชาติทำไมเหมือนกับทำลายล้างอะไรนะคะ ให้มองเป็นเรื่องปกตินะคะ และให้มองเป็นสัจธรรม เพราะมนุษย์เราทุกคนนะคะ อย่างอิ่มหรือคุณเนี่ย <laughs> เราต้องตายนะ เราต้องตายนะคะ ถ้าใครอายุเกินร้อยก็โอเคนะคะ ก็ถ้ารัก ถ้าชอบในการมีอายุยืนเกินร้อยกับการอยู่ใช้ร่างมนุษย์นี่ก็โอเคก็แล้วแต่นะคะ เออ แต่อิ่มก็ อิ่มไม่ค่อยอินนะคะ อิ่มไม่ค่อยอินกับการเป็นมนุษย์ พออิ่ม awakening ปุ๊บ มันเหมือนกับ โอ้ อะไรเงี้ย แบบ โอ้ my god อะไรเงี้ย รู้สึกแบบยินดีมากกับการที่รู้ว่ากูไม่ใช่มนุษย์ อะไรเงี้ย เข้าใจไหม ก็คือเหมือนกับว่า มีความสุขที่ โอเค รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เราจะรู้เลยนะ ถ้า ถ้าคนที่ตื่นรู้และ ลิงก์ คือลิงก์เหมือนกับสวิตช์ จริงๆ คือ higher self คือตัวเรามันอวตารอยู่แล้ว มันก็คือเราเนี่ยแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นการเปิดสวิตช์ให้รับรู้ว่า อ๋อ กูมาจากไหนนะ อะไรเงี้ย ไทม์ไลน์ของมันเป็นอย่างนั้นไง ทีเนี้ยพอเข้าข้อมูลดาวน์โหลดมาว่าเราคือใครมาจากไหนที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่า happy ละ เออ สิ่งที่กูสงสัยมาตลอดว่ากูเป็นใคร คนที่ไม่สงสัยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปไง แต่ แต่คนที่สงสัยประเภทอย่างเราเราเนี่ยก็แบบ โอ้ ยินดีมากเลยที่รู้ว่ากูแค่มาใช้ร่างนี้ในการทำงานเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวกูก็จะไปละ อะไรเงี้ย เออ จะรู้สึกอย่างเงี้ย เป็น เป็นอย่างนี้จริงๆ ไม่ได้อินนะคะ อิ่มว่าคนที่มาสายยิ่งสายปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ ไม่ได้อินกับการมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์นะ เพราะส่วนใหญ่พวกสายธรรมะปฏิบัติธรรมหรือสายที่เป็นจิตจักรวาลจริงๆเลยนะ อะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่แบบว่าพวกที่ทุกวันนี้เอามาหลอกๆกันหากินนะ ไอ้พวกเนี้ยก็จะมีความรู้สึกว่าฉันมาทำงาน ฉันมาทำหน้าที่ เอ่อ โดยใช้ร่างกายแล้วก็ไป ถ้าใครยังบอกว่าตัวเองมี higher self แต่บอกว่ายัง ยัง ยัง ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ก็แสดงว่าหนึ่งก็คือคุณไม่ได้มี higher self หรือสองคุณไม่ได้ลิงก์กับ higher self คุณจริงๆนะคะ เพราะว่า higher self มันคือเราอยู่แล้วอะมันก็คือเราอวตารมาใช้เราเลยอะเออ มันไม่มีใคร เพราะร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วไง ไอตัวจริงๆมันคือจิตวิญญาณของเราอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณมายึดร่างกายอะว่าคือคุณจริงๆอะ อันนี้แหละคือความชิบหาย เพราะว่าในทางธรรมะนะคะ ก็ชัดเจนเขาจะสอนตลอดนะคะ ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราอะ เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา แท้จริงคือจิตวิญญาณเราคือของจริง ดังนั้นในเมื่อเขาก็พูดตลอดว่าโลกนี้คือมายา และความตายก็คือสัจธรรมที่เราก็เห็นอยู่ตลอดเวลา เกิดแก่เจ็บตายเราเห็นตลอดเวลา แต่คุณยังไปยึดว่ามันคือความจริงอ่ะ อันนี้แหละมันเกิด มันเกิดสิ่งที่เรียกว่ากิเลสไง เออ เพราะคุณคิด คิด พอคุณมีความคิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของจริงละ สิ่งที่อยู่ข้างในคุณจริงๆที่เป็นจิตวิญญาณคุณก็จะเริ่มมีมีความคิดความเชื่อว่ามันไม่ใช่ของคุณแล้วไง แล้วทีเนี้ยมันก็กลายเป็นกิเลสเพราะคุณก็จะติดอยู่ในทางทางมายาทางโลกแล้วก็เห็นนั่นเห็นนู่นก็อยากได้อยากเป็นโกรธเกลียดอิจฉาริษยาพลังงานลบมาเต็มเนี่ยแหละค่ะมันทำให้ ต้องเกิดตายวนไปนะคะเกิดตายวนไปในโลกมนุษย์เนี่ยแหละเพราะเพราะตอนนี้เราอยู่ในโลกมนุษย์ไง เอ่อมันก็จะเกิดตายวนไปในโลกมนุษย์ไงเราไม่ต้องไปมองว่าพวกที่ เขาเดินทางไปทำงานในดวงดาวต่างๆอันนั้นอันนั้นระบบความคิดเขาจะอีกอย่างหนึ่งเลย ถ้าเขายึดติดกับร่างกายโลกมนุษย์แล้วเขาก็จะไม่ใช่พวกที่จะ มาเดินทางไปทำงานในดวงดาวต่างๆไงอ่า อันนี้มันเป็นยุคที่พูดถึงว่าเขาพูดถึงเรื่องของ Shift to ไฟว์ ดี นะคะก็คือเอ่อการเลื่อนวิวัฒนาการดาวโลกขึ้นสู่ Dimension ที่ห้านะคะที่ผ่านมาเราอยู่ Dimension ที่สี่แต่จิตวิญญาณ มนุษย์ส่วนใหญ่นะคะที่อยู่ในร่างของมนุษย์ยังเป็น สาม ดี นะคะหรือเอ่อ Dimension ที่สามเนี่ยนะอันอันนี้คือตามตามข้อมูลของ จิตจักรวาลนะคะโดยทั่วไปที่พูดถึงกันนะคะอืม โอเคอิ่มก็นั่งแบบเนี่ยหลังกล่อง <laughs> ติดนิสัยนะคะเออ โอ้ย จริงๆแล้วข้อมูลมากๆเนี่ยนะอิ่มก็จะไปลงคนก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะว่าอิ่มจะพิมพ์เอานะคะเพราะว่า คิดอะไรได้ก็พิมพ์คิดอะไรได้ก็พิมพ์เพราะมันดาวน์โหลดข้อมูลมาตอนนั้นนะคะแล้วก็เป็นการให้วิทยาทานไม่ได้หวงความรู้นะคะ คือแบ่งปันให้เลยเพราะว่ามันเป็นการช่วยปลุกคนให้ตื่นนะคะแล้วโดยเฉพาะ กลุ่มของ Star Seed Light Worker และ Twin Flame เนี่ย เราก็มีหน้าที่ปลุกให้ตื่นเพราะว่าพวกนี้ก็จะไปปลุกคนอื่นให้ตื่นอีกไงเอ่อจะไปไปช่วยปลุกคนอื่นให้ตื่นเพราะว่ามันต้องการการไวเบรตนะคะไวเบรตก็คือการสั่นสะเทือนระดับจิตวิญญาณนะคะที่จะ ช่วยนำพาทั้งดาวนะคะดวงดาวแล้วก็ตัวจิตวิญญาณนะคะของสรรพสิ่งต่างๆเนี่ยมัน up ขึ้นนะคะ up up สูง dimension มันสูงขึ้นนะคะอืม ดังนั้นก็มัน มันก็แค่นี้นะอิ่มก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูดเพราะว่าพูดมากกว่านี้มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่โอเคเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปผิดกฎอะไรของ YouTube อะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ต้องบอกเตือนไว้ตลอดนะคะสิ่งที่อิ่มพูดให้มองเป็นการเสนอแนวคิดทางเชิงปรัชญาก็พอนะคะแต่ว่าถ้าใครไปประสบส่วนตัวนี่ก็แล้วแต่นะคะก็ให้ไปติดตามในโซเชียลส่วนตัวอิ่มดีกว่านะคะแล้วก็ ตรงเนี้ยให้ให้มองว่าเป็นการ ให้ความรู้ทั่วไปมากกว่านะคะ แล้วก็ จริงก็ไม่ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าคิดว่าไปไปพิมพ์คุย อันนี้ก็เหมือนกับว่าพูดคร่าวๆว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับอิมเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวอิมก็ จะกลับมาทำคลิปพระนะคะ เพราะว่าก็ต้องทำมาหากินนะ เนื่องจากว่าก็ไม่ได้ทำมานานนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปพระมานาน แต่ก็ยังขายพระอยู่อย่างที่เห็นนะคะ ขายได้ก็เอ่ออัพวิดีโอลงว่าเออส่งพระนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ตามนี้นะคะ อ่ะ บอกเลยว่าสิ่งที่ทำนะคะ ก็คือให้เป็นวิทยาทานไม่มีการเรียกเก็บเงินนะคะ แล้วอิ่มก็ไม่ได้แอนตี้สำหรับคนที่เขาทำตรงนี้เป็นอาชีพ ถ้าเขามีความแม่นยำในข้อมูล และต้องการโคชชิ่งและช่วยเหลือจริงๆในฐานะที่เขามาช่วยผู้คนอื่นให้ตื่นรู้นะคะ ตรงเนี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยข้อมูลมันจะต้องอัปเดตตลอด เพราะจักรวาลอัปเดตตลอดนะคะ อย่างที่อิ่มบอกค่ะ บางคนเอาข้อมูลเก่าปีมะโวมา มา เอามาเพื่ออะไร เอามาขายอะไร เอามา แล้วมาไกด์มาโค้ชคนอื่นเขาอะ แล้วคนอื่นเขาก็ไป เขาก็งงไปเรื่อย คนที่กำลังจะตื่นรู้อะ เขาก็จะงงว่า เอ๊ะ ตกลงกูตื่นหรือกูไม่ตื่น ตกลงกูเป็นใครหนักกว่าเก่า บางคนที่เป็นมิจฉาชีพก็ไปไกด์เขามั่วอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าไปไกด์ไปไกด์เขาว่า อ๋อ นี่เป็นตัวนั้นตัวนี้มาเกิด เป็น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนั่นนี่มาเกิด มันไม่ใช่นะคะ อันนี้ อิ่มจะบอกว่า ดีวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หรือสิ่งมีชีวิตชั้นสูงลงมาตอนนี้มันเยอะนะคะ วงเล็บโปรดใช้วิจารณญาณ เยอะก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้มา เป็นมิจฉาชีพนะคะ มันไม่ได้เป็นมาทำตรงนี้เพื่อจะหาเงินกอบโกยเข้ากระเป๋านะคะ มันมาเพื่อช่วย ให้ดูชีวิตอิ่มเป็นตัวอย่างนะ ชีวิตกูลำบากชิบหาย <laughs> การ การเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มัน อ่ะ มัน มันดีตรงไหนอะ มัน เราต้องการใครมากราบไหว้เราไหม เราก็ไม่ได้ต้องการนะ เออ เพราะว่าโลกใหม่ยุคใหม่ยังไงมันก็ต้องนำไปสู่การเท่าเทียมกันอยู่แล้วนะคะ มันเป็นการปรับ พูดง่ายๆก็คือการทำให้ดาวดวงนี้ขึ้นสู่สวรรค์นะคะ แล้วก็มนุษย์ กลายเป็นเทวดา อ่ะ อันนี้เป็น เป็น เป็นคำนิยามให้เห็นภาพแบบง่ายสุดๆเลยอะไรเงี้ยนะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาจริงๆอะลำบากกันหมดเลยค่ะ Star Seeds จำนวนมากก็เป็นคนไร้บ้าน <laughs> เพราะมันมาให้พลังงานเฉยๆไง เออ เป็นคนปกติธรรมดา เป็นแม่ค้า เป็นอะไรเงี้ย เออ ขายของบ้าง เป็น คือเป็นทั่วไปมากๆเลย ไม่ใช่มาแบบ ตั้งสำนัก ตั้งแก๊ง แล้วก็มาหาเรียกเก็บเงินชาวบ้าน ไม่ใช่ อันนี้อิ่ม ต่อต้านนะ อิ่มต่อต้านเพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นเท็จอะ มันไม่ใช่ความจริงอะ แล้วคุณก็หาเงินกอบโกยเข้าเผา มันคือความโลภ มันคือกิเลสไง เออ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเขาลงมาเขาลงมาช่วย แต่ส่วนที่คนที่จะทำมาหากินเป็นอาชีพเราก็ไม่ว่า แต่ข้อมูลคุณก็ต้องระลึกด้วยสติรู้ใช่ไหม ตระหนักรู้ว่าคุณคือใครมาเพื่อช่วยด้วยไม่ใช่ไปเอาของเขาซะเยอะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มาเพื่อช่วย และข้อสำคัญก็คือข้อมูลต้องอัปเดตตลอด แล้วก็ต้องแม่นยำนะคะ ไม่ใช่ไป quote เขาไปเรื่อยอะ quote เขาไปเรื่อยคือคนเขาอะเป็นทุกข์มาอยู่แล้ว คุณไปสร้างทุกข์สร้างหายนะให้ชีวิตเขาอีกอะใช่ไหมคุณก็คือก่อกรรมเพิ่มนั่นแหละนะคะเอออันนี้คือสิ่งที่อิ่มต้องการเสนอต้องการ เตือนแล้วก็บอกกล่าวนะคะอืมซึ่งรู้สึกว่าตั้งแต่ Awakening มาเนี่ยอิ่มมีปัญหาอย่างที่คนเห็นในโซเชียล ส่วนตัวอิ่มใช่ไหมคะ คนคนที่มันเป็นมีปัญหากับอิ่มก็อีพวกมิจฉาชีพนั่นแหละเออมีปัญหามีปัญหากับเราตลอดเลย แล้วเราก็จะโดนด่าโดนอะไรตลอดเลยโดนด่าโดนแซะโดนบูลลี่นะคะอิ่มโดนตลอดเลยนะคะอืมงั้นแค่นี้ค่ะมาเทสเสียงเฉยๆนะคะเดี๋ยว ถ้ามี ข้อมูลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกแต่ว่าเดี๋ยวก็ สะดวกเมื่อไหร่ก็จะเริ่มทำคลิปพระแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอย่างน้อยก็ใช้สติให้มากๆนะคะโดยเฉพาะยุคนี้นะคะเงินทองมันหายากเงินจะออกจากกระเป๋าเราไปเราก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ เราให้คนนั้นไปเนี่ย สิ่งที่เราได้รับคืออะไรนะคะมันควรจะเป็นความสุขความพอใจใช่ไหมไม่ใช่ความทุกข์นะคะจำไว้นะคะจำไว้ให้มั่นนะคะไม่ใช่ว่าจ่ายเงินไปแล้วมาทุกข์มาลำบากมาไม่สบายใจไม่ใช่นะคะอ่า ก็จริงๆแล้วคนที่มันจะตื่นรู้อ่ะ อีกบอกได้แล้วว่ามันตื่นรู้ด้วยไทม์ไลน์โดยปกตินะ พอคุณตื่นรู้ปุ๊บข้อมูลจากจักรวาลและ Higher Self คุณดาวน์โหลดขึ้นมาทันทีแล้วมันเป็นธรรมชาติของมันเลยนะคะอ่ะวงเล็บโปรดใช้วิจารณญาณนะคะไปก่อนละค่ะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ